เอาละค่ะ ในทางกลับกันจากแผนภาพ เรามาเขียนปฏิกิริยาที่แอโนดและแคโทดในตัวอย่างที่แล้วมาตัวอย่างนี้ให้ปฏิกิริยามาแล้วก็ให้เขียนแผนภาพนะคะ แผนภาพของเซลล์แน่นอนตรงกลางขีด 2 ขีดคือสะพานไอออน ครึ่งปฏิกิริยาที่อยู่ทางซ้ายเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันนะออกซิเดชันออ่างก็ต้องเกิดที่ขั้วแอโนด ด้านขวาก็ต้องเป็นปฏิกิริยา reduction เกิดที่แคโทดเป็น reduction มาดู เพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้ได้ว่าอันไหนเกิด oxidation กับ reduction สังกะสีเลข oxidation 0 ไปเป็นบวก 2 แสดงว่าเลข oxidation ของเขาเพิ่มขึ้น ถ้าเลข oxidation ของเขาเพิ่มขึ้น แสดงว่ามันเสียอิเล็กตรอนออกไป ก็เกิดปฏิกิริยา oxidation แน่นอนเขียนด้านซ้ายค่ะ ก็คือด้านนี้นี่เอง ขั้วไฟฟ้าต้องเป็นของแข็งก็คืออันนี้นะ อันนี้มันเป็นของเป็นสารละลาย ก็เขียน SN เลยค่ะ Zn ค่ะ แล้วก็ใส่สถานะให้เขาขีดขีดเดียวแบ่งครึ่ง ที่เหลือก็เป็นสารละลาย Zn 2บวกนะได้ละ อีกครึ่งหนึ่งของ Pb ก็ต้องเป็น reduction นี่เป็นขั้วไฟฟ้าเป็นของแข็งเขียนไว้ขวาสุด ต่อมาก็จะเป็น Pb 2บวก aqueous เรียบร้อย นี่คือครึ่งเซลล์ แผนภาพของเซลล์ค่ะ ของปฏิกิริยาระหว่างสังกะสีกับตะกั่วนะคะ เรียบร้อยค่ะ